โกหรือ1รหัสธุรกิจหรือซื้อปุ๋ยครบตันหรือซื้อยาครบชุดนะคะเกิดกอก็ซื้อหยงหึงเหมือนกันค่ะ 6,100 ถูกไหมคะขอก็ซื้อยาน้ำสมุนไพรหยงหึงเหมือนกันก็คือ 6,100 ใช่ไหมคะบริษัทบอกว่าถ้าเราแนะนำลูกค้ามาซ้าย1ขวา1อย่างนี้เขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราเท่าไหร่คะพี่ 1,000 ส่วนที่เหลือ เขาเก็บตังค์เราไปเท่าไหร่เราคิดทีนี้นะอันนี้ก็ 6,100 คนนี้ก็ 6,100 คนนี้ก็ 6,100 ใช่ไหมคะ เขาจ่ายให้เราเท่าไหร่คะพี่ 1,000 เหลืออีก 17,000 จ่ายยังคะ ยังไม่ได้จ่ายนะเอาต่อมาค่ะ เกิดว่ากอกับขอไปขยายซ้าย15ขวา15สรุปว่าเขาจ่ายให้เราวันละ 15,000 ใช่ไหมคะแล้วเขาเก็บตังค์เราไปเท่าไหร่ล่ะจ่ายเรา 15,000 เนี่ยเพราะบางคนเวลาไปคุยกับลูกค้าแล้วเวลาลูกค้าถามว่าแล้วบริษัทคุณจ่ายเยอะขนาดนี้เพราะไม่เคยได้ยินที่ไหนจ่ายเยอะขนาดนี้เขาจะเอาส่วนไหนจ่ายคืนให้คุณได้นึกออกไหมคะเพราะนั้นวันนี้เกิดกอเนี่ยภายใต้กอภายใต้ขอไปขยายฝั่งนี้ก็15ฝั่งนี้ก็15แสดงว่าที่เขาจ่ายเราได้วันละ 15,000 หมายความว่าเราต้องแนะนำลูกค้าคือ30ชุดใช่ไหมถ้าเป็นยาเป็นทั้งหมดก็คือ 6,100 คูณด้วย30ก็ตก 180,000 180,000 เขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราเท่าไหร่คะพี่ 15,000 ที่เหลือก็เก็บไว้ ยังไม่ได้จ่ายนะแต่ถามว่าวันนี้เราเองลงทุน 6,100 แต่มีโอกาสได้เดือน 450,000 พี่ว่าพอคุ้มไหมคะ ที่ลงทุนจมลงทุนหายหลักแสนหลักล้านยังกล้าเลยแต่เขาบอกว่าลงทุนแค่ 6,100 มีโอกาสได้เดือน 450,000 ค่ะพี่ และส่วนที่เหลือเอาไปทำอะไรแล้วใครจะเสี่ยงเอามามองถึงด้านความเสี่ยงวันนี้ท่านเองลงทุนแค่ 6,100 ใช่ไหมคะ ท่านด็อกเตอร์ของเรานะคะไปสร้างสาขาต่างประเทศแล้วใช่ไหมคะ ให้ท่านไปบริการใช้ได้เลยนะคะอย่าเกรงอกเกรงใจนะไปบริการใช้ได้เลยค่ะก็มาเลเซียไงคะแล้วก็ประเทศลาวก็ตรงกันข้ามกับห้างไฮเทคไงคะนี่คือสาขาต่างประเทศแล้วก็ทุกจังหวัดนะคะขอนแก่นโคราชมีหมดเลยใช่ไหมคะ ยะลาปัตตานีสงขลานครศรีธรรมราชอุ้ยใหญ่โตมากบอกเลยโปรโมทนัดบ้านตัวเองหน่อยก็คือนครศรีธรรมราชใหญ่โตมากเลยค่ะนะคะสุราษฎร์ธานีก็ไล่ชุมพรนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนะคะบางสะพานก็มีถูกไหมคะพี่ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆทุกสาขาเลยค่ะทั้งหมด50กว่าสาขาที่เปิดทำการนะคะเพราะนั้นวันนี้เราลงทุนแค่ 6,100 ใช่ไหมคะเรามีหน้าที่แนะนำลูกค้าให้ไปซื้อของที่ ห้างของคุณเองอะค่ะ คุณว่าใครเสี่ยงกว่าใครกันคะ ใครเสี่ยงกว่าใครคะพี่ ท่านดรเราเป็นไงคะทุ่มทุนสร้างเยอะไหมเอาแล้วจะแถมมาอีกสื่อโฆษณาล่ะคะเมื่อกี้ได้บอกแล้วยังหรือเปล่าก็ไม่ทราบสื่อโฆษณามีทุกช่องเลยค่ะพี่ แล้วเวลานี้หนูบอกพี่อย่าอยู่บ้านได้ไหมคะ รู้ก่อนรวยก่อนอย่าอยู่บ้านบ้านหนึ่งพี่ดูดเปลืองไฟไหมพี่ กินอีกต่างหากพี่เข้าห้องนอนห้องน้ำก็ต้องใช้น้ำไหมพี่ อย่าอยู่บ้านอย่าอยู่บ้านไม่เอาละค่ะไม่อยู่บ้านนะ ทำไมพี่เอาเลิกเอาชัยก่อน10 โมงไปเที่ยวบ้านเพื่อนได้ไหมพี่10 โมงเช้าไปเลยค่ะ ไปปุ๊บให้เขาเปิดทีวีททบ5ช่อง5ค่ะพี่ เปิดปุ๊บอาจารย์ประมาณคุยข่าวคุยเรื่องข่าวแต่เดี๋ยวนี้ข่าวไม่เรื่องกฎหมายไม่ค่อยคุยนะคุยแต่เรื่องจอยคอยทำให้เข้มแรงพวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงเห็นไหมในโฆษณาเห็นดูไหมคะพี่ อ้าวก็พี่ไปนั่งบ้านเพื่อนพี่นั่งมีประโยชน์ด้วยพูดแล้วไม่มีตังค์คนเรามีพูดอยู่2 เรื่องนะพี่พูดได้ตังค์กับพูดเสียตังค์พี่ว่าจริงไหม มีแค่นี้แหละได้ตังค์กับเสียตังค์แต่พี่อยากเอาตรงไหนแล้วเลือกเอาสิต้องเอาได้ตังค์สิพี่เพราะนั้นพอบ่ายโมงพี่ไปไหนต่อไปบ้านเพื่อนอีกค่ะพี่ไปบ้านเพื่อนอีกนะไปแบบนะไม่ต้องคุยคือไม่ต้องไปเปิดก่อนคุยทั่วๆไปว่าคิดถึงก่อนไม่ต้องไปพูดถึงพอเข้าบ้านเขาบอกค่าสมัคร450ไปรวยกับฉันสิ ไม่ต้องคุยถูกไหมพี่คุยทั่วๆไปก่อนและพอบ่ายโมง รายการซีรีส์ช่องอสมทค่ะพี่บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงถูกไหม พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงจอยเอ็นคอยแปลงรายจ่ายเป็นรายรับพวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงเห็นไหม โฆษณาให้ไง แล้วก็บอกเพื่อนเพื่อนโทษทีที่ฉันไปทำอยู่ที่ห้างนี้ไม่รู้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้อะเพื่อนเพื่อนมีความรู้เรื่องนี้ไหมช่วยดูให้เพื่อนหน่อยไปดูให้หน่อยสิจริงไหมพี่ชวนคนได้ไหมเพื่อนเพื่อนไปดูให้หน่อยสิเนี่ยช่องนี้ฉันทำอยู่ที่ไหนนี่ตั้งดูที่ถนนเบอร์โทรศัพท์เขาก็มีให้ไหมพี่จริงไหม เพื่อนจะไม่สบู่มาม่าคอลเกตเนี่ยโอ้เนี่ยซื้อแล้วไม่น่าเชื่อซื้อได้ตังค์คืนเพื่อนไปดูให้หน่อยได้ไหมฉันไม่ค่อยเก่งเลยเดี๋ยวนี้ แต่ฉันยังไม่ได้สมัครเลยมาปรึกษาเพื่อนก่อน จริงสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ ได้ไหมคะอย่างนี้อ้าวพอ 3:30ไปต่อบ้านท่านใดที่ติดจานดาวเทียมอะค่ะไอจานดำหรือจานแดงก็แล้วแต่ รวย24 ชั่วโมง พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงเห็นไหมพี่ <laughs> ในโฆษณาน่ะ มีพี่ โอ้ยพี่แต่หนูสงสารพี่อย่าดึกมากนะเพราะมันมีตั้งแต่3 ทุ่มถูกไหมจนถึง4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนมันหมุนอยู่อย่างนี้แหละค่ะพี่แค่2 ทุ่มพี่ก็ได้ลูกค้าประมาณเกิน5 คนละ แต่พี่อย่าไปนั่งนานพูดให้เกิดความอยากแล้วก็จากมานะอย่าไปต้องจ้อแจ๊กับเขานะเสียเวลาพี่เออรีบไปก่อนรีบไปก่อนเดี๋ยวต้องไปธุระติดประชุมก่อนถูกไหมพี่อย่าไปคุยเยอะแล้วประชุมอะไรก็ประชุมที่ห้างนี้แหละ แล้วมันทำยังไง พูดไปมันก็ไม่จบหรอกแล้วพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อฉันหรอกขอให้ฉันไปด้วยก่อนนะเดี๋ยวฉันมาพูดใหม่ทีเอ้ยไม่ได้ถ้าเธอรักฉันจะไปด้วยสิอ่ะถูกไหมแต่พี่อย่าไปตื้ออย่าไปง้อเขาเยอะนะธุรกิจนี้ไม่ใช่ตื้อจึงง้อเขานะ ถูกไหมพี่ นะคะเอาคนที่อยากมั่งอยากมีอยากรวยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมาที่นี่ คนที่พออยู่แล้วสังขารเสื่อมก็ไม่ต้องเอามานะ มันต้องแบกต้องหาไม่เอานะขอร้องนะ นะคะเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่หนึ่งแนะนำลูกค้าให้มาที่นี่นะคะแนะนำแบบไหนล่ะสื่อเราก็มีให้แล้ววันนี้เราลงทุนแค่ 6,100 มีโอกาสได้เดือน 450,000 พี่ มันเกินคุ้มไหมคะ บางท่านบอกว่าฉันไม่ทำหรอกฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีเวลาฉันพูดไม่เก่งแล้วพี่จะทำอาชีพอะไรอีกอะคะพี่ ขายของตามตลาดนัดเหรอคะ ฝนตกแดดออกมาพี่ก็ต้องเสียแล้วค่าที่ใช่ไหมพี่50ว่า100หนึ่งล่ะ ใช่ไหมคะแต่วันนี้เขาบอกลงทุนครั้งเดียวเป็นมรดกมอบให้ลูกไม่มีการรักษายอดขายลงทุนเปลี่ยนที่ซื้อของ แล้วซื้ออะไรก็อะไรก็เรื่องของพี่ที่พี่ซื้ออยู่แล้วอะมาซื้อที่ห้างของคนไทยและมีเจ้าของคนเดียวไม่มีหุ้นส่วน แล้วถ้าเกิดพี่ลงทุนเท่านี้ลงทุนด้วยยาพี่ก็แนะนำลูกค้ากี่คนพี่2 คนติดตัวได้เท่านี้มีเพื่อนเยอะก็ไม่เอาต้องต่อให้เพื่อนต่อตัวเองก็ไม่ได้บางท่านมาอยู่ที่นี่บนบุญหลุนทับอ่ะซ้ายเก่งขวาเก่งจบเลย ถูกไหมพี่2 คนนี้เก่งนะ อย่างหนูเองทุกนี้ก็โชคดีนะ มีที่มันนะท่านรองผู้กำกับการนะคะพันตำรวจโทหัตถการกินโลกไกลขายแต่ปุ๋ยเมื่อกี้ได้ยินไหม10 ตันน่ะ ก็ไม่ได้ว่าซื้อไปเถอะ ย้ายเกิน15 ตันก็แล้วกันต่อวัน <laughs> เอาเขาจ่ายพี่วันละ 15,000 ถูกไหมคะ แต่ถ้าพี่ไม่เข้าใจหรอกวันนี้พี่ขายปุ๋ยมา20 ตันพี่ก็ซื้อตูมเลย20 ตันกะว่าพรุ่งนี้ได้กี่หมื่นพี่ 20,000 ไม่ใช่นะ พี่ต้องซื้อแค่15ห่างเวลาการรับตังค์เขาจ่ายเป็นวันวันนี้ก็ซื้อ15พรุ่งนี้ก็ซื้ออีก5 ตันได้ไหมครบเท่าไหร่พี่ก็ครบ20 ตัน อย่างนี้นะคะต้องดูเทคนิคการตลาดด้วยเขาบอกว่าเขาให้พี่วันละ 15,000 ต่อวันต่อรอบนะคะและที่นี่เขามีการวางแผนงานอย่างไรบ้างมี1มี3มี7มี15เพราะฉะนั้นท่านอย่ารีบกลับนะเดี๋ยวปรึกษาผู้แนะนำให้เข้าใจก่อนว่า1มันเป็นอย่างไรอันนี้1ก็เป็นอย่างนี้โอ้โหพอ1มาแป๊บเลยแสดงว่าไม่อยากให้ท่านทำ1นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแนะนำให้ทุกท่านทำ3หรือทำ7หรือทำ15ก็แล้วแต่ปัจจัยและแต่ความพร้อมนะคะเพราะถามว่า1รหัสท่านก็ทำหน้าที่แนะนำลูกค้ากี่คนนะพี่2 คนนะเอาเก่งกับเฮงใช่ไหมคะที่เขาบอกกันนะคะใครก็ได้นะคะที่มีความคิดเดียวกันว่าอยากมั่งอยากมีอยากรวยอะค่ะนะคะแนะนำมาที่นี่อ่ะทีนี้เขามีการวางแผนงานแบบไหนบ้างท่านดูนะคะ3รหัสธุรกิจเป็นอย่างไรค่ะเหลือ7รหัสเดี๋ยวท่านอย่ารีบกลับปรึกษาผู้นำก่อนนะคะนี่คือ3รหัสค่ะหรือ3สาขาธุรกิจหรือ3โกนะคะอ่ะดูค่ะ เพิ่มมาลงทุนนิดหน่อยก็คือ1 5,650 ถ้าเป็นยานะคะถ้าจะลงด้วยสินค้าอื่นก็คำนวณเอานะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยาน้ำสมุนไพรอยู่ก็คือ 5,650 คูณ 3 ก็ 16,910 ลงทุนหลักหมื่นแต่มีโอกาสได้วันละ 45,000 ท่านดูสิคะ1รหัสท่านก็ต้องแนะนำคนกี่คนติดตัวคะพี่2 คนอ่ะ1รหัสท่านก็ชวนคนกี่คนคะพี่ แต่2 คนที่ชวนเนี่ยเป็นตัวคุณพี่เองไงคะ รายได้ก็เป็นไงคะรับเองไม่ได้แบ่งให้นายกไม่ได้แบ่งให้นายขอ นะคะอ่ะดูค่ะต่อมาค่ะซ้าย1ขวา1อ่ะ ระบบการตลาดเราเป็นแบบนี้นะคะซ้าย1โกฟ้า1โกนะคะหรือซ้ายขวาซื้อปุ๋ยคนละ1ตันฝั่งนี้1ตันฝั่งนี้1ตันก็รวมเป็น2ตันท่านก็รับ 1,000 บาท นะคะ 1รหัสก็ทำหน้าที่แนะนำลูกค้า2คนฝั่งนี้ก็2ค่ะฝั่งนี้ก็2นะคะซ้าย2ขวา2คู่ส่งผลให้ตัวคุณเองรับเท่าไหร่คะเรา1รับอีก 2,000 บาทค่ะทีนี้ไปช้าๆนะคะลากเส้นที่เรา2เป็นชื่อของเราถูกไหมคะซ้าย1ขวา1เรา2ก็รับ 1,000 บาทค่ะซ้าย1ขวา1เรา3ก็รับ 1,000 บาทตรงนี้ก็ 15,000 ตรงนี้ก็ 15,000 แล้ว1ก็ต้องรับด้วยไม่ใช่เหรอคะ